ที่ชายแดนใต้มีโรงเรียนปอนอโรงเรียนดาติกา จำได้ไหมครับที่เราตะโกนกันบอกว่า ยกเลิกได้ไหมโรงเรียนปอนอโรงเรียนดาติกา ที่กลายเป็นแหล่งบ่มเพาะเชื้อร้าย ให้เยาวชนมุสลิมเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์เกลียดชังคนไทย ต่อต้านพระสงฆ์ไม่เอาพระพุทธรูปพระสงฆ์ไปบิณฑบาตมันถ่มน้ำลายรถเอาหนังสติ๊กยิงเอาขี้ใส่บาตรพระ ก็เกิดมาจากการบ่มเพาะ เอาข้อมูลที่บิดเบือน ใส่หัวเด็กตั้งแต่ยังเล็ก เด็กอยู่ปอนอสักสิบปีแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ก็คือยุยงให้เกลียดคนไทยคนพุทธเกลียดสถาบันพระมหากษัตริย์เกลียดเจ้าหน้าที่ มองเป็นศัตรู แล้วทำได้ผลซะด้วยเพราะเด็กเหล่านั้นกลายเป็น ระเบิดเวลาแล้วก็ส่งกระจายออกไปทั่วประเทศแล้วเด็กเหล่านั้นไม่เข้ามหาลัยเหรอครับ เด็กเหล่านั้นไม่เข้าไปอยู่ในทุกชุมชนเหรอครับเพราะฉะนั้นโมเดลที่สี่จังหวัดชายแดนใต้ที่ทำได้ผลแล้วคือปลุกปั่นเยาวชนมุสลิมให้เป็นศัตรูกับคนไทยทั้งชาติทำสำเร็จไม่มีใครขัดขวางแล้วเด็กไทยที่อยู่ในทุกมหาวิทยาลัย ท่านผู้ชมคิดว่าพลเอกเปรมหรือเครือข่ายกบฏล้มเจ้าเนี่ย จะไม่มองพวกนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะต้อง ยุยงส่งเสริมให้เกลียดสถาบันเหรอ ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะไม่ทำเหรอแล้วถ้าเขาทำ ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะทำ แบบที่ โรงเรียนปอนอหรือเปล่าครับเมื่อเขาใช้โมเดลกับเด็กปอนอได้ปลุกเยาวชนมุสลิมมันปลุกง่ายเพราะว่าก็อยู่ในคอนโซลอยู่แล้วปลุกเยาวชนมุสลิมก็จะปลุกแบบเปิดเผยเลยให้เกลียดคนไทยเกลียดศาสนาพุทธเกลียดพระมหากษัตริย์เกลียดเจ้าหน้าที่เปิดเผยกันไปเลยแต่เวลามาปลุกเยาวชนไทย ในมหาลัยต่างๆเนี่ยมันจะใช้สูตรนั้นไม่ได้เขาก็จะเอา เด็กมุสลิมที่เรียนดีเรียนเก่ง ส่งเสริมให้ เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ไม่ยากหรอกครับไม่ยากเลย ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา เห็นไหมสมัยหนึ่งนายอารีเพ็ญเคยเป็นแต่ถ้าพลเอกเปรมยังอยู่นะครับท่านผู้ชม คุณจะเป็นอะไรก็ได้ในประเทศนี้คุณจะเป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เอามุสลิมเข้าไปเป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการที่พลเอกเปรมจะส่งคนเข้าไปไม่ใช่เรื่องยาก